มาหน่อย มา มาโอ้โหมา เอาดิหุ้ยแปดพันห้าเอาดิครับ เอาดิครับ มา แตกเฉย ไม้นี่แตกครับ ไม้นี่แตก เอาดิครับ ยังไม่หมด คูณสามอุ้ยหมื่นหนึ่งหมื่น
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ในเกมใหม่นะครับ ของค่าย pg นะ ก็อยู่ในเกม แอดการ์ดนะครับ ก็อ่ะกับงบ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวขอดู line up กันก่อนนะครับ เกมใหม่นะ น่าจะเพิ่งเปิดตัว น่าจะเป็นวันแรกเลยครับ เท่าที่ผมมาเล่นนะ วันณวันนี้นะครับ ก็จะมีวายนะครับ มี scatter มีหีบนะที่แพงสุดนะ แล้วก็มีอะไรอีกวะ อ่า รูปอะไรไม่รู้ครับ อันเนี้ย เออ เหมือนเป่า เนี่ยครับ แล้วก็มีตัวคูณนะครับ มีตัวคูณด้วยนะครับ ส่วน scatter ใช้ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็เกมนี้ซื้อ future ได้นะเนี่ยครับ อัตราการเข้าก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามาดูก่อนกันได้นะ หลายคนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ bet กันก่อนครับ ก็ขั้นต่ำนะครับหนึ่งบาทนะ ขั้นต่ำของ bet นะครับหนึ่งบาทนะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ อ่า เท่าไหร่นี่ สองพัน บาทนะครับ อืมมา เดี๋ยวขอ อ่า เดี๋ยวนะ ตะกี้ผมไม่ได้เปิดเสียง ผมเปิดเสียงมาก่อน มา เดี๋ยวขอมาลองกันหน่อยนะครับ อ่า เราจะเอาสัก อ่า เท่าไหร่ดีครับ อ่า ยี่สิบแล้วกันนะครับ ผมขอเริ่มต้นก่อนสัก ยี่สิบ บาท ขอกดสัก สามสิบ รอบนะครับ แล้วก็จะกดโบไปเลยนะครับ มา ขอก่อนเลยครับ ไม่เคยเหมือนกันครับ เกมอะไรไม่รู้ครับ มา มาแตกเฉยเอาดีครับ เออ มา ขอลองก่อนเลยครับ มา อุ้ย ได้ สิบสี่ รอบ เฮ้ย เอาเรื่องจัดครับ มา เปิดหัวมา สิบสี่ รอบครับ ขอสวยๆก่อน โอ้โห ได้สองตัวตะเกียเนี่ยครับ คูณด้านล่างมันจะรวบยอดให้นะนี่อ่ะ คูณแปดครับ มาดิ ได้อีกรอบนึงน่าจะเป็นคูณสิบสองนะครับ ไม่แน่ใจนะ ต้องรอมันไปก่อนนะ มา เป็นยังไงต่อครับ มาเคได้ เอ้ย คูณแปดสวย โอ้ไม่มาป่ะ มาอีกป่ะ มาอีกป่ะ มาดิ เออ สวยจัด เอาดิครับ มาแปดสิบ ไม่รู้ว่าเข้าเยอะหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ bet ยี่สิบบาทนะ มาดิคูณแปดครับ ขอต่อเนื่องหน่อย ต่อเนื่องมา โอ้โหสิบขอสิบแถวแรกหน่อย สิบเต็มหน้าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไม่ได้ บวกมาหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ มาดิ เนี่ยไอตัวเป่านี่แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย น่าจะแพงอยู่นะ โอ้โห เหมือนผมจะได้น้อยว่ะ ผม bet ยี่สิบบาท ผมได้ไม่ถึงห้าร้อยหรอ โอ้โห มาครับ มาคูณแปดเจ็ดเคเอาดิ รอไปก่อนครับ รอไปก่อน ไม่รู้เป็นไงครับ โอ้โห ได้น้อยเกินครับ สามร้อยกว่าบาท ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร นะ ผมจะเล่นวิธีการของผมก็ ผมจะเล่นไต่ bet นะครับ เอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะ ตะกี้มันเหมือนจะหลุดไปนะครับ มา ขอ ขอสัก อ่า สี่สิบเลยแล้วกันนะครับ ขอสี่สิบเลยนะครับ สามสิบรอบเหมือนเดิมครับ มาดิ กดโบเลยครับ เออ มา ขอแจมๆเลย มา มา โอ้โห มาโอ้โหไม่ได้ป่ะ หายยาวพี่น้องเอ้ยเหลือพันห้าครับตอนนี้จากทุนสองพันหนึ่ง โอ้โหมาสวยได้อยู่ พอหน่อย ถ้ามันไม่เข้าจะต้องซื้อนะครับแต่มันจะเข้าหรือเปล่าอุ้ยวายเต็มหน้าห้าร้อยสิบหกโอ้โหแตกนอกครับ มาดีครับแตกข้างนอกมาสองพันหนึ่งครับเหมือนเดิมเท่าทุนครับตอนนี้ มีปะ มีปะอุ้ยมาขอสองตัวลูกเอ้ยขอตัวเดียวดิตัวเดียว ตัวเดียวตก ตกตกตกโอ้ไม่ตกเอ้ยยังยังครับยังยังไม่จบใครอยากลองเล่นเล่นตามได้นะครับแอดการ์ดนะครับอยู่ในค่าย pg มาสวยครับแตกมาสิบสองรอบครับ มา ขอแตกปังๆสักไม้หนึ่งนะครับเออปังๆสักไม้ก็จะพอนะแต่ตอนนี้ขาดทุนครับ <laughs> ขาดทุนเล็กน้อยครับไม่เป็นไรครับประมาณร้อยกว่าบาทครับมา ขอสิบรอบขอเน้นๆนะครับ เอาดี มาครับเก้าสิบหก ขึ้นอีกป่ะมาสวย พอ เท่าไหร่สองร้อยสิบหกบาทครับ โอ้โหเหลือเจ็ดรอบ ว่าวบ่อยครับตอนนี้นะ ต้องรอตอนขยับเบ็ดนะครับไม่รู้มันจะแตกให้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ยังแบบเหมือนจะได้เยอะกว่ารอบตะกี้หน่อยอ๋อก็รอบนี้มันเป็นสี่สิบนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ขอสวยๆนะลูกเอ้ยเจสวยมามาคูณแปดมาดิต่อโอ้โหไม่ต่อครับ ถังน้ำมาดิครับขอถังน้ำหน่อยถังน้ำเอาแจมแจม ถังน้ำมาสวยดีครับอย่างนี้มาดิเอาดีครับห้าร้อยเอาดิแตกมาครับมาบวกมาหกร้อยยี่สิบสี่ครับ เออได้อยู่นะได้อยู่นะมันเหมือนจะไม่บวกครับตอนนี้บวกมาประมาณพันหนึ่งครับ ดีครับต่อโอ้โหอยากได้เหรียญเหรียญทองแดงนี่วะอยากได้จริงนะ มาบวกมาสวยๆครับหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกบาทครับ โอ้โหเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขยับเป็ดเลยนะครับ สักแปดสิบเลยนะครับ ผมจะไต่ไต่ทบครึ่งเลยนะครับมา วัดดวงกันหน่อย มาดิหีบทองหีบทอง โอ้ยสิบมาวายเต็มหน้าเอาดีครับโอ้ยวายเต็มหน้าหีบทองเอาดีมาดิเอาอุ้ยสองพันหนึ่งมาครับโอ้โหแจ่มๆครับดอกนี้ มาดีสองพันสองร้อยสี่สิบแปดครับแอดการ์ดครับ เออได้อยู่นะได้อยู่นะ ตอนนี้บวกมาครับบวกมาอยู่ แต่อย่าให้มันโอ้โหมันหายว่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย หายแนบเอ้ยมาสี่ตัวขอห้าตัวเอ้ยมาดีห้าตัวครับมาสวยสวยสิบสี่รอบครับมา สิบสี่รอบมาแจ่มๆเปิดหัวมาครับเจมาสวยคูณแปดมาเจ็ดร้อย โอ้ยถังน้ำไม่ได้ว่ะ มันถังน้ำหรือแก้วน้ำไม่แน่ใจนะครับ อยากได้วายอ่ะถ้าผมได้วายนี่ผมจะเกิดเลยนะครับบอกให้ โอ้โหโล่ด้านบนไม่ได้ครับ หน้าเลยตะกี้ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยยังไม่ไปไหนเลยมาดีครับ พอ ไม่ต่อป่ะ โอ้โห ขึ้นป่ะ ห้ารอบโหยังไม่ถึงพันเลยตอนนี้ครับ โอ้โหหายยาวเลยครับ เฮ้ยมาแก้วน้ำมาวายจงมา วายจงมา โอ้โหไม่มีสักวายครับ โอ้โหสงสัยแบบต้องรอช็อตเด็ดนะครับแต่ดูเหมือนมันจะไม่บวกนะครับตอนนี้ผมบวกมาประมาณ สามพัน แล้วนะครับ มาบวกมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ครับ ตอนนี้ผมบวกมา สามพัน แล้วนะผมขอปรับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบอ้าวไม่มีว่ะเป็นสองร้อยแล้วกันนะครับ มาจัดเลยครับสามสิบรอบ จะแตกให้ไหม โอ้โห โอ้โห เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ มาดีครับเออมาสี่ตัว มาดีเอได้ไว้ มาครับเอออีกเก้าร้อยขอสวยๆสิบบวกมาต่อเนื่องครับ มาอีกดีเออมาสองพันห้าบวกมา โอ้โหมาแจมแจมครับมาแจมแจมสองพันห้าครับมาหมุนฟรีสิบสี่รอบ มาดิมันจะแตกไหมรอบเนี้ย มาหน่อย มาดิเออมาตัวแพงมาอุ้ยพันสองเย็ดเคอุ้ยไม่ได้เคว่ะมาดิเฮ้ยได้ไวมาดิครับอุ้ยมาดิเอาว่ะเอาว่ะหนึ่งตัวมาหน่อยมา มาโอ้โหมาเอาดิอุ้ยแปดพันห้าเอาดิครับเอาดิครับมาแตกเฉยไม้นี้แตกครับไม้นี้แตกเอาดิครับยังไม่หมดคูณสามอุ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นเอาว่ะมาดิครับอุ้ยของจริง มาครับแอดการ์ดใครอยากลองครับใครอยากลองตามมาครับมาดีคูณสามสิบแปดไปแล้วพี่น้องเอ้ยสามหมื่นเย็ดเค เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้โหเหมือนจะไม่แตกครับมาดิสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบบาท โอ้โหของจริงครับเลยอีกสิบสองรอบ มาขอแตกหน่อยรอบที่ผ่านมาแบบเกลือเกลือแบบเค็มปีเลยครับมาดีเคขอวายหน่อยลูก วายเป็นสิบวายเป็นสิบโอ้โหเจเฮ้ยได้อยู่นี่ไงมาเอาดิมาขอขอต่อขอต่อครับเป็นสิบมาดิเจ็ดร้อย โอ้โหบวกมาครับมานี้อีกเท่าไหร่สองพันสามร้อยยี่สิบ โอ้โหเกิดจัดครับ เฮ้ยแตกจริงว่ะ แตกจริงว่ะ โอ้ไม่ติงนังครับมาของจริง อุ้ยหัวไม่ได้ว่ะแถวแรกไม่มีเมื่อกี้ โอ้โหเริ่มหายแล้วครับแตกดอกใหญ่ไปแล้วเริ่มหายแล้วได้ทีละน้อยแล้วครับทีนี้ โอ้โหผมตะกี้ผมคูณไปแบบสามสามสี่สิบเลยนะครับตะกี้คูณอย่างเวอร์อะ หายยัง โอ้โห พี่แก้วน้ำมาสวยโลโลแถวแรกมาลูกโลโอ้โหโลมาโลจงมาโลโอ้โหโลไม่ได้ครับ บวกมาเท่าไหร่ครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ขอโลหน่อยโอ้โหมาว่ะ มาดิ เหรียญโอ้โหแถวสามไม่มี โอ้โหหมดครับ หมดจริงหมดจังโอ้โหสามหมื่นหนึ่งเจ็ดร้อยครับสามหมื่นหนึ่งเจ็ดร้อยครับที่บวกมานะครับโอ้โหก็ผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ผมได้กำไรแล้วนะครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ